ช่วงตอนเย็นๆ ก่อนพระอาทิตย์สิลับขอบฟ้า วันที่ 14 กรกฎาคม 2563 เวลาประมาณ 18 นาฬิกา 5 นาทีครับ ยังมีแสงแดดจ้าอยู่ อันนี้ 18 นาฬิกา 5 นาทีนะ บรรยากาศภายในศูนย์เรียนรู้นวัตวิถีโคกหนองโดนโมเดล ตรงนี้เป็นอุโมงค์ไผ่ อุโมงค์ไผ่ลวก ถ้ายาวเข้าไปข้างในสิเป็นอุโมงค์ไผ่สร้างป่า อันนี้อุโมงค์ไผ่ลวกครับ นี่เป็นอุโมงค์ไผ่ลวก ใช้เวลาปลูกอยู่ประมาณ 5 ปีตรงนี้ครับ ค่อยสิได้ขนาดนี้นะ การปลูกพืชเนี่ยมันจะต้องใช้ความอดทนนะ มันสิเป็นอุโมงค์สวย ถนนกำลังสิอยู่ กำลังสิคงที่แล้ว ถนนก็กำลังสิใช้ได้แล้ว อันนี้เป็นต้นสักที่ตอนเอารถมาถมดิน ต้นแม่ของเขานี่ถูกรถเฉี่ยวชนแล้วก็ล้มไป ก็เลยตัดเหลือแต่โคนไว้ เอา มื้อนี้สิพามาเบิ่งเรื่องของการสิเตรียมสถานที่ไว้ถ้าปลูกดอกกระเจียว หลังจากได้พิเคราะห์พิจารณาแล้ว ผมสิใช้ดอกกระเจียวทั้งหมดเนี่ยนะ บ่รู้ว่าจักกิโลละ บ่รู้ว่าสิใช้หลายปานใดละ แต่ว่าสิใช้ดอกกระเจียวมาปลูกอยู่ในพื้นที่เนี่ย พื้นที่ในป่าไผ่ซางเนี่ย เวลามาเที่ยวมาชมสวนผมเนี่ยนะ ขึ้นสะพานนี่ก็สิได้เห็นว่าข้างล่างนี่สิเป็นดอกกระเจียวทั้งหมดเลย เป็นดอกกระเจียวป่านะ สิเป็นดอกกระเจียวป่า เดี๋ยวผมขึ้นไปทั้งข้างบนแล้วกัน เนี่ย ถ้ามาสิเป็นดอกกระเจียว พื้นที่ว่างๆ อยู่บริเวณนี้ก็สิเป็นดอกกระเจียวหมดเนี่ย ใส่เป็นดอกกระเจียว ดอกกระเจียวคือสามารถที่เอามาเก็บมากินมาบริโภคได้ อันนั้นแหละส่วนหนึ่ง แต่ว่าส่วนหนึ่งสิไว้เพื่อความสวยงาม แต่ว่าผมบ่ได้ใส่ดอกกระเจียวที่เขาเอิ้นว่าดอกบัวสวรรค์ หรือว่าดอกกระเจียวพันธุ์ หรือเป็นพันธุ์ต่างประเทศ ผมใส่ดอกกระเจียวพื้นบ้านของเฮานี่แหละ ใส่ดอกกระเจียวพื้นบ้านของเฮานี่แหละ เวลาหดน้ำก็สิหดน้ำไผ่ได้นำ หดน้ำดอกกระเจียวไผ่ก็สิได้นะครับ ที่เห็นที่เป็นแปลงที่มันสีสะอาดสะอาดนี่คือพ่อผม พ่อคำตา ไทยอ่อนนี่แหละครับ แม่ ลาวมาเสียหญ้า ลาวมาเฮ็ดแต่ละมื้อ ค่อยเฮ็ดไป ค่อยเฮ็ดค่อยสร้างไป ความสวยงามสิบังเกิดขึ้นมาเมื่อดอกกระเจียวเนี่ย ดอกกระเจียวนี่ปลูกปีเดียวก็ออกดอกเด้ ดอกกระเจียวนี่ปลูกปีเดียวก็ออกดอก ตอนนี้ไผ่กำลังชะลูดขึ้นมาครับ ปีหน้าสิหลายกว่านี้ ไผ่น่ะ เนี่ย ตรงบริเวณว่างๆ ที่หญ้ายังบ่ทันได้ขึ้นนี่สิใส่ดอกกระเจียวมาลงทั้งหมดเลย สิป่านี่ทั้งหมดนี่สิเป็นป่าดอกกระเจียว คำว่าความสวยงามบ่ หลับตาก็นึกภาพออกว่ามันสิสวยงามขนาดไหน ถ้ามองลงไปข้างล่างเนี่ย เห็นเป็นดอกกระเจียวเนี่ยนะ หน่อไม้เนี่ย พวกหน่อไผ่ซางนี่สิใหญ่ขึ้นโตขึ้นเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ ตามอายุครับ อันนี้ใส่ลูกแม็กยิงบ่ดี ต้องตอกตะปูเอา มันเด้งขึ้นไหม ส่วนใหญ่ก็สิเด้งขึ้น นี่เป็นพ่อของผมอะครับ ที่ท่านได้มาดายหญ้า ได้มาเสียหญ้าคือว่านั่นแหละ ฝั่งนี้บ่ทันได้ตัด สะพานฝั่งนี้ นี่เป็นปีกไม้ที่สิเอาขึ้นมาเฮ็ด ปีกไม้ ผมสิใส่ปลูกประมาณ 30 ห่างกัน 30 เซนนะ ผมสิปลูกเป็นแถว เป็นแถวยาวไปอะครับ ปลูกเป็นแถว เป็นแถว เป็นแถว เป็นแถวยาวไป อาจสิใช้เวลาแหน่จักนิดหนึ่ง แต่ว่าเพื่อความที่มัน ให้มันเต็มพื้นที่อย่างเร็วก็อาจสิใช้ต้นพันธุ์สีคงอาจสิเยอะแหน่จักหน่อยครับ ตรงนั้นเป็นบ้านกาแฟ ที่เห็นอยู่เบื้องหน้านี่คือบ้านกาแฟ บ้านกาแฟนี่สิมีสะพานแยกจากตรงนี้ขึ้นไป บ้านกาแฟประมาณสิ้นเดือนนี้น่าสิเรียบร้อยครับ สิ้นเดือนนี้น่าสิเสร็จนะ น่าสิเสร็จ ผมกำลังหาไม้ป่า เช่นพวกต้นตะขบ ต้นบักหว้า ต้นหยังที่เป็นไม้ป่าเอามาปลูก เพื่อสิให้นกได้มา ได้เข้ามาอยู่ในสวน ได้เข้ามาหลบลี้หนีภัยอยู่ในสวน เพราะว่าเสียงนกเนี่ยมันสิม่วน คันเข้ามาในสวนนี่ เห็นพวกนกมากินต้นตำลึง ต้นบักสีดา บักสีดาก็สิขึ้นได้ บักสีดาขี้นกที่ผมเอามานี่ แล้วก็ต้นตะขบเนี่ย ว้าย คือสิม่วนเนี่ย บักหว้าปลูกแล้ว บักหว้ากำลังงาม บักหว้าปลูกแล้วกำลังงาม เป็นบักหว้าป่า พื้นที่อยู่ตรงนี้ประมาณ 11 ไร่มั้งครับ ของไผ่ซางนี่ ประมาณ 11 ไร่ โอ้ ขึ้นแล้วปลวก เนี่ยปลวกขึ้นแล้ว ทีนี้ต้องหาว่าปลวกขึ้นตรงไหน ต้องหาเบิ่งแล้วเอายามาใส่ ต้องหาหม่องปลวกขึ้นให้ได้อะครับ ปลวกขึ้นแล้ว เริ่มขึ้นแล้วปลวก เดี๋ยวก่อนสิไปกรุงเทพฯมื้ออื่น สิหาเอายามาราดปลวก ปลวกขึ้นแล้ว ชีวิตบ่ได้ตกต่ำแน่นอนครับ เวลามาเที่ยวสวนผมอะ สิเป็นแลนด์มาร์กอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดหนองบัวลำภูที่สิได้มาเบิ่งทุ่งดอกกระเจียวอะครับ ด้านข้างทางนี้สิเป็น อันนี้เป็นไผ่ซาง ซางภูเขาอะ งามนะ เนี่ยลำใหญ่สูง เริ่มสูงแล้วครับ เห็นปะ อันนี้ซางภูเขา กิ่งแขนงสิหลายในซางป่านี่ นี่ซางป่า กิ่งแขนงสิหลาย แต่ว่าหน่อนี่ โอ้ แซ่บเด้อ แซ่บคือกันเด้อ ด้านนี้สิเป็นซางภูเขาทั้งหมด แล้วก็เป็นไผ่ภูพาน ไผ่หลายอย่าง สำหรับมื้อนี้รายงานความคืบหน้าไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ นี่ต้นมะข่า ลืมบอก นี่ต้นมะข่าดกคักพุ้นนะ เอาหน่วยมันเข้าไปปลูกในสวนพุ้นแหละ ดกคักมะข่าต้นนี้ อันนี้ประมาณ 25 ปีละมั้ง มะข่าต้นนี้ 25 26 ปีแล้วครับ